สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆ นะครับผม ตอนเวลา 4 โมงกว่าๆ นะครับผม วันนี้เราพาเพื่อนๆ นะครับผม มาเดินชมวิวบรรยากาศภาพมุมสูงนะครับผม อยู่ที่สะพานพุทธนะครับผม หรือว่าสะพานปกเกล้านะฮะ เราเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับผม ช่วง 4 โมงกว่าๆ ยังไม่มีคนนะครับผม คนยังไม่ขึ้นมาเพราะว่ามันยังแดดอยู่นะครับผม คนขึ้นมาน่าจะประมาณ 5 โมง 6 โมงนะครับ คนจะมานั่งเต็มเลยแถวนี้นะครับผม มานั่งชมวิว มาเก็บเอาบรรยากาศนะครับ มาถ่ายรูปนะครับ ส่วนมากเป็นนักศึกษานะครับผม เขามาถ่ายรูป ถ่ายรูปซื้อฟอกซื้อฟรีนะครับผม ไปซื้อดอกไม้อยู่ตลาดปากคลองมาแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับผม ช่วงประมาณ 5-6 โมงคนเยอะนะครับ บรรยากาศดีนะครับผมวันนี้นะครับผม ตอน 4 โมงไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับผม เดินมามุมนี้มุมสวยมากๆ เลยนะครับผม วิวนะฮะ เดินขึ้นมาสุดนะครับ ดอกไม้ก็สวยนะครับผม ดอกดาวกระจายนะครับผม สวยงามไปอีกแบบนะครับผม ภาพมุมสูงก็สวยนะฮะ มองไปแถวบางรักนะครับผม ตึกสูงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม วิวสูงๆ วิวสูง วิวสูงสวยงามนะครับผม ภาพมุมสูงนะครับ ข้างล่างรถแล่นใต้สะพานนะครับผม สวยงามมากๆ เลยนะครับผม ตกมาช่วงเย็นๆ นะครับผม บรรยากาศดีมากๆ เลยครับผม เราก็เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ชมวิวนะฮะ ชมดอกไม้ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะครับผม อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับผมที่ติดตามชมนะครับผม คลิปหน้าเราจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม